ตัวอย่างการคำนวณที่ 2.1 นะครับ บอกว่ามีวงจรทำความเย็นนะครับ ที่ต้องไปทำความเย็นให้กับห้องที่0องศานะครับ โดยอากาศภายนอกได้มี 30 องศานะครับ เนาะ เราก็ต้องไป reject heat หรือว่าคายความร้อนทิ้งที่อากาศภายนอก 30 องศานั้น สารทำความเย็นเป็น R134A นะครับ อุณหภูมิแตกต่างนะครับ ที่เกิดขึ้นที่คอยเย็นกับคอยร้อนเนี่ยคือ 5 องศานะครับ เขาให้หาประสิทธิภาพคาโนของวัฏจักรนี้นะครับ แล้วก็ COP ของวัฏจักรคาโน นะสำหรับวัฏจักรทำความเย็น แล้วก็ ค่า COP ของวัฏจักรอัดไออุดมคตินะครับ เมื่อใช้ R134A นี้เขาก็ไปดูครับ ที่ วัฏจักรคาโนเนี่ย ที่ 2 ระดับอุณหภูมิและ0องศาเซลเซียสหรือ 273 เคลวินเนี่ย กับ 30 องศาเซลเซียสหรือ 303 เคลวินเนี่ย COP จะเป็นเท่าไหร่ จะตั้งหลักไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย COP คาโนเนี่ย มันจะเท่ากับ T ต่ำใช่ไหมหารด้วย T สูงลบ T ต่ำเห็นไหม นั้น T ต่ำก็คือ 273 เคลวินนะครับ T สูงคือ 303 T ต่ำคือ 273 แล้วก็เข้าสมการนี้ แล้วได้ COP มาเป็น 9.1 นะครับ ถ้ากรณีที่มันเป็นคาโนทำงานอยู่ระหว่าง 2 ระดับอุณหภูมินี้นะครับ แล้วในการคำนวณที่ใช้เคลวินตลอดนะครับ ใช้สมบูรณ์ตลอดนะ ต่อมา refrigeration cycle นะครับ ที่ลบ5องศากับ35องศาเนี่ย Carnot cycle มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าตรงนี้ใช่ไหม มันเบี่ยงเบน มันมี temp diff ที่คอยเย็น 5 องศา temp diff ที่คอยร้อน 5 องศาเนี่ย อุณหภูมิตรงนี้จะกลายเป็นลบ5ตรงนี้จะกลายเป็น 35 นะครับ ก็ไปตรงกับตารางที่เรามีพอดีเลยเนาะ หมายถึงตารางเมื่อกี้นะไอ้ตาราง 2.1 เมื่อกี้แหละนะ มันเป็นสถานการณ์ที่นี้เลยแหละนะครับ แต่ดูเขาคำนวณก่อน อันนี้เขาก็ ใช้คาโนเหมือนกันแต่เป็นคาโนที่เกิด temp diff นะ นั้นอุณหภูมิไม่ใช่ 273 ไม่ใช่ 305 อุณหภูมิตรงนี้จะต่ำลง 273 เหลือแค่ 268 อุณหภูมิด้านสูงนะครับ มันก็จะขยับจาก 303 เป็น 308 ใช่ไหม เพราะมันถูกถ่างออก 5 องศานะครับ COP drop เหลือแค่ 6.7 เองนะครับ สำหรับ R134A เนี่ย cooling effect นะครับ ก็คือ ตรง enthalpy 2 ตัวลบกันนะอันนี้เราทำไปแล้วนะจำได้ไหม cooling effect ก็คือนี่รูปนี้เลย นี่ นะครับ cooling effect ก็คือช่วงนี้ นี่นะครับ cooling effect คือตรงนี้เนาะ ลบกันก็ได้เนี่ยครับ 145.9 นะอันนี้คือความร้อนที่วิ่งเข้าที่คอยเย็นใช่ไหมอันนี้เราคำนวณไปแล้วนะ ผมไม่ได้อ่านดูตัวอย่างนี้มาก่อนนะ แต่ว่าอ่านแล้วก็ควรจะทำไปเองก่อนปรากฏว่านี่มาเจอตรงนี้พอดีเลย QL ที่ใส่เข้าไปนะ 145.9 ส่วน Energy หรือว่าพลังงานที่ใส่เข้าที่คอมเพรสเซอร์ก็คือเอา enthalpy ออกกับเข้าคอมเพรสเซอร์มาลบกันก็ได้ 26.9 นะอันนี้ก็ตรงกับที่เราคำนวณไว้เนาะ เนี่ย 26.9 นะครับ เป็นผลต่างระหว่างพลังงานที่ทางออกกับทางเข้าของคอมเพรสเซอร์นะว่าเราใส่งานเข้าไปเท่าไหร่ ถึงทำให้พลังงานขยับจากอันนี้เป็นอันนี้นะครับ ซึ่งเราคิดเลขไว้แล้วว่าได้ 26.9 นะครับ โอเค นี่เขาคำนวณคาโนเนาะแต่ว่าที่เราคำนวณเนี่ย เราคำนวณเผื่อตรงนี้ไปแล้วเนาะ rejected heat เป็นเท่าไหร่เนี่ยก็คือสมดุลพลังงานบอกว่ามันคือ2ตัวนี้บวกกันนะครับเพื่อคายทิ้งที่นี่คายทิ้งที่คอยร้อนออกไปข้างนอก นะครับ อ่ะ COP คำนวณได้เท่าไหร่ ก็เอา QL ตั้งหารด้วย WCOM ใช่ไหม ก็ได้ 5.4 นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับที่เราคำนวณไว้ เนี่ย COP เท่ากับเท่าไหร่ก็ 5.4 ใช่ไหมเอา QL ตั้งหารด้วยงานที่ต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์นะครับ โอเคงั้นก็จบ ตัวอย่างที่ 2.1 แบบนี้นะครับ เขาก็จะให้เห็นว่า COP ทฤษฎีจ๋าอะไรเนี่ยอาคาโนเต็มๆเนี่ยคือเท่านี้ แต่ถ้ามี temp diff ที่คอยร้อนคอยเย็นลบ5องศาเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยมี temp diff ที่คอยร้อนคอยเย็น5องศาเมื่อไหร่เนี่ย ไอตัวลิฟต์ของวัฏจักรเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกถ่างออก พอถ่างออกก็แปลว่าแอร์ต้องทำงานที่ ช่วงระดับอุณหภูมิที่มันห่างกันมากขึ้นใช่ไหม ในประสิทธิภาพมันก็ต้องแย่ลงอยู่แล้วเพราะว่ามันทำงานหนักขึ้นนะครับ เห็นเนาะ แล้วถ้าเป็นของจริงนะครับที่เรา วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้เนี่ย ปรากฏว่าพอเป็นของจริงไปเช็คแล้วเนี่ยของจริงแย่กว่าทางทฤษฎีไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ นะอันนี้ก็จะแย่ไล่ลงมาเพราะว่าความเป็นอุดมคติมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อ่ะนี่จบตัวอย่างที่ 2.1 นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้ต่อ